กิเลส คนทั่วๆไปนึกว่าเป็นศัตรู ที่จริงกิเลสก็เป็นครูของเราได้ ราคะเกิดเรารู้ ราคะมันก็ดับให้ดู โทสะเกิดเรารู้ใช่ไหมโทสะมันก็ดับให้ดู โมหะมันหลงไปมันฟุ้งซ่านไปเรารู้ ความหลงความฟุ้งซ่านก็ดับไปอะไรนะ ความลังเลสงสัยเกิดขึ้นเรารู้ไม่ต้องหาคำตอบ นักปฏิบัติมาตายตรงความสงสัยเนี่ย พอสงสัยนะจะเที่ยวหาคำตอบนะตรงนั้นนะพลาดแล้ว ความสงสัยเกิดรู้ว่าสงสัยไป มันก็คือสภาวะอันหนึ่งเหมือนสภาวะอย่างอื่นนั่นแหละ คอยรู้เท่าทันกิเลสของเราเองไป ต่อไปเราก็จะรู้เลยว่าที่เราทำอะไรต่ออะไรอยู่เนี่ย บางทีทำไปเพราะกิเลสบงการนะเราคิดว่าเป็นกุศลนะ แต่สิ่งที่ซ่อนเร้นอยู่เป็นกิเลสนะ อย่างบางคนเป็นหัวหน้า ไปทอดผ้าป่าทอดกฐินอะไรเนี่ยนะคิดว่าได้บุญใหญ่ นะลึกๆลงไปนะรู้สึกเท่มากเลยได้เป็นหัวหน้าไปทอดกฐินอะไรอย่างนี้นะ เนี่ยอย่างเนี้ยไม่ฉลาดในจิตของตน ฉลาดอะไรก็ไม่สำคัญเหมือนฉลาดในจิตของตนนะ จะได้ไม่แพ้กิเลส งั้นเฝ้ารู้เฝ้าดูเฝ้าสังเกต ทุกวันรักษาศีลห้าทำในรูปแบบ สังเกตจิตใจของตัวเองไป แล้วการภาวนาจะไปได้เร็ว